สำหรับในเวิร์กช็อปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ถึงวิธีการสร้างภาพโลโก้กันนะครับ ซึ่งเรานั้นสามารถนำไปใช้เป็นสัญลักษณ์ของบริษัท และผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ ซึ่งจะทำให้บุคคลทั่วไปนั้น รู้จักบริษัทและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จากตัวอย่างนี้ผมจะขอยกตัวอย่างจากโลโก้ของปางช้างอารีนาซึ่งในเวิร์กช็อปนี้นั้น จะเป็นการสร้างโลโก้แบบสีเดียว ซึ่งจะใช้การสร้างจากภาพจริงเข้ามาช่วยนะครับ โดยเรานั้นจะเน้นการใช้งานที่เครื่องมือ Pen Tool เป็นหลัก และต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่มต้นถึงเทคนิคการสร้างโลโก้กันเลยนะครับ จากหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอของโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าจอที่เราจะมาเริ่มต้นการใช้งานในเวิร์กช็อปนี้กัน ในขั้นตอนแรกของการสร้างภาพโลโก้นั้น ให้เราไปที่เมนูไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเลือกที่คำสั่ง Open ซึ่งเรานั้นจะเปิดภาพตัวอย่างขึ้นมาใช้งานเป็นภาพต้นแบบกัน หลังจากที่เราคลิกคำสั่ง Open ลงไปแล้วนั้น จะปรากฏหน้าต่าง Open ขึ้นมา ซึ่งจะให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการนำมาใช้เป็นต้นแบบนะครับ ผมจะขอเลือกรูปภาพที่ชื่อว่า elephant.jpg ซึ่งเมื่อเราคลิกเลือกรูปภาพไปแล้วนั้น ชื่อของรูปภาพก็จะมาปรากฏในไฟล์ name นะครับ ซึ่งจากในส่วนนี้เราสามารถพิมพ์เองก็ได้ ทางด้านล่างนั้นคือ File of Type ซึ่งจะให้เรานั้นสามารถเลือกนามสกุลต่างๆของภาพได้ตามต้องการ แต่จากตัวอย่างนี้เมื่อเราคลิกเลือกรูปภาพที่ต้องการได้แล้วนั้น ให้คลิกที่ปุ่ม Open หลังจากที่เราคลิกปุ่ม Open ลงไปแล้ว จะปรากฏรูปภาพที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งจะเป็นภาพต้นแบบที่เราจะนำมาใช้งานกัน จากขั้นตอนต่อไป เราจะทำการสร้างเลเยอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการแก้ไขรูปภาพ จากการทำในเวิร์กช็อปนี้นั้น เราจะต้องสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ซึ่งวิธีการสร้างเลเยอร์นั้น เราสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ คือวิธีแรกนั้น ให้เราคลิกที่คำสั่ง Create New Layer หรืออีกวิธีหนึ่งให้เราคลิกที่ Create New Sublayer นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้คำสั่ง Create New Layer นั้น เมื่อเราคลิกเลือกคำสั่งลงไปแล้วนั้น เลเยอร์ใหม่ก็จะปรากฏขึ้นมาตามปกตินะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะขอลบเลเยอร์ 2 ที่เป็นตัวอย่างนั้นออกไปก่อน ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้คำสั่ง Create New Sub Layer จะเป็นผลลัพธ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกลงไปแล้วนั้น จะเห็นว่า Layer 2 นั้นจะอยู่ใน sub ของ Layer 1 ซึ่งจากขั้นตอนนี้ให้เราใช้ Create New Layer สร้าง Layer อีก 3 ตัวที่เหลือนะครับ หลังจากที่เราสร้าง Layer ทั้ง 3 ตัวที่เหลือแล้ว ให้เรานั้นเปลี่ยนชื่อของ Layer ได้ตามต้องการนะครับ และจากตัวอย่างนี้ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อ Layer ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนชื่อของ Layer นั้น เราก็สามารถทำได้ โดยการดับเบิลคลิกลงไปที่ตัว Layer หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Layer Option ขึ้นมา ซึ่งให้เรานั้นสามารถกำหนดชื่อต่างๆ ได้ตามต้องการนะครับ หลังจากที่เรากำหนดชื่อ สี และคุณสมบัติต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ให้เราคลิกที่ปุ่มโอเค ในขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาเริ่มต้นทำการแก้ไขภาพกันแล้วนะครับ โดยจากขั้นตอนนี้ให้เราคลิกเลือกที่ Layer Line Art นะครับ ซึ่งจะเป็น Layer ที่เราจะมาทำการแก้ไขกัน ในขั้นตอนแรกของการแก้ไขภาพนั้น ให้เราไปคลิกเลือกที่เครื่องมือ Pen Tool หลังจากที่เราคลิกเลือกที่เครื่องมือแล้ว เราก็จะมากำหนดสีกันนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างการทำงานนี้ เราจะกำหนดที่สีพื้นก่อน ซึ่งเราจะไม่ใช้สีพื้นนะครับ เราจะใช้เพียงแต่สีเส้นเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถเห็นถึงองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในขั้นตอนต่อมานั้น ให้เรากำหนดสีเส้นนะครับ ซึ่งเราจะใช้สีดำเป็นหลัก หลังจากที่เรากำหนดสีได้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานั้นคลิกที่ปุ่มโอเค เราก็จะมาเริ่มลอกลายภาพต้นแบบกันแล้วนะครับ โดยให้เรานั้นทำการคลิกลงไปบริเวณขอบของภาพที่เราต้องการ เราจะเห็นนะครับว่าในขณะที่เราเลือกรูปภาพไปนั้น เราจะสามารถเห็นถึงองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าในการกำหนดสีพื้นนั้น เรากำหนดไม่ให้แสดงสีพื้นก่อนนะครับ จึงทำให้สีพื้นนั้นไม่มาบดบังรายละเอียดของรูปภาพที่เรากำลังทำงานอยู่ และจากขั้นตอนต่อไปผมก็จะขอยกตัวอย่างจากรูปที่ผมได้ทำการเลือกรายละเอียดต่างๆ ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และจากตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมได้ทำการลอกลายต้นแบบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราจะเห็นนะครับว่าบริเวณรูปช้างนั้น จะเกิดเป็นเส้นปะตามที่เราได้คลิกไปเมื่อสักครู่นี้ ในขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทำการกำหนดลายต้นแบบเสร็จเรียบร้อย ให้เรานั้นเปลี่ยนค่าของสีพื้นและสีเส้นนะครับ โดยให้เราคลิกที่ลูกศร Swap จากตัวอย่างเราก็จะเห็นนะครับ ว่าเมื่อเราคลิกลงไปแล้วนั้น รูปภาพของช้างเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เนื่องจากว่าเราจะสั่งให้แสดงสีพื้นนะครับเป็นสีดำและให้ทำการยกเลิกสีเส้น ในขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาเริ่มใส่รายละเอียดต่างๆ ให้กับตัวช้างซึ่งจะทำเป็นโลโก้กันแล้วนะครับ โดยให้เรานั้นคลิกปิด Layer Line Art เสียก่อน และจากนั้นให้เปลี่ยนการทำงานไปอยู่ที่ Layer Cutout แทนนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่มต้นใส่รายละเอียดต่างๆ ให้กับโลโก้ของเรากันแล้วนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้เราจะมาเริ่มต้นใส่รายละเอียดของหัวช้างและตัวช้างกันก่อน จากตัวอย่างนี้เรายังคงใช้เครื่องมือ Pen Tool เช่นเดิมนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนสีพื้นให้เป็นสีขาว ในขั้นตอนแรกนั้น ให้เรามาเริ่มต้นใส่รายละเอียดที่หัวช้างกันก่อนเลยนะครับ โดยให้เรานั้นใช้เครื่องมือ Pen Tools คลิกเลือกบริเวณส่วนของหัวช้าง ซึ่งจะห่างจากส่วนของขอบที่จะเป็นสีดำเมื่อสักครู่นี้ แต่จากตัวอย่างเราจะเห็นนะครับว่า ส่วนที่เราเลือกนั้นจะปรากฏสีพื้น ซึ่งจะเป็นสีขาวขึ้นมาเลย เนื่องจากว่าเราได้ทำการกำหนดสีพื้นให้เป็นสีขาวนะครับ และได้ทำการยกเลิกสีเส้น จึงทำให้เรานั้นเห็นถึงส่วนประกอบที่เราเลือก จากภาพต่อไปผมก็จะขอแสดงถึงรูปภาพที่ได้ทำการเลือกส่วนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และจากตัวอย่างนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้ลอกลายส่วนหัวของตัวช้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากตัวอย่างเมื่อเราคลิกเปิดที่รูปลูกตานะครับ ของ Layer Line Art เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนนี้จะแสดงถึงหัวช้างที่จะเป็นโลโก้ของเรา ผมจะขอปิด Layer Line Art ลงไปก่อน ซึ่งในขั้นตอนต่อมานั้น เราจะมาเริ่มลอกลายในส่วนของตัวช้างกันบ้าง จากในส่วนนี้เมื่อเราคลิกเลือกที่ Layer เราก็จะเห็นนะครับว่าจะมี layer ย่อยออกมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งจะมีชื่อกำหนดว่า Path เช่นเดิมครับ ในการทำในส่วนของตัวช้างนั้น เราก็จะทำในลักษณะเดียวกัน ในขั้นตอนต่อมาให้เรานั้นทำการเลือกบริเวณของตัวช้างตามที่เราต้องการ หลังจากที่เราคลิกลงไปแล้ว จะเห็นนะครับว่าในคัทเอาท์นั้นจะปรากฏ layer ย่อยขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งจะเป็น Path เช่นกัน เช่นเดิมนะครับ ในการเลือกลักษณะของตัวช้างนั้น เราก็จะทำในลักษณะเดียวกัน และจากตัวอย่างนี้ก็เป็นในส่วนของตัวช้างนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเลือกอีก 2 จุดที่เหลือกันนะครับ จากตัวอย่างนี้เราก็จะมาเริ่มในส่วนของหน้าอกหรือว่าหน้าท้องกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มที่หน้าขากันบ้างนะครับ แค่เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกำหนดรูปแบบของตัวโลโก้ ซึ่งเราสามารถดูตัวอย่างได้ โดยให้เรานั้นทำการคลิกที่ลูกตาของ Layer Line Art อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าโลโก้ของเรานั้นเริ่มเป็นตัวช้างขึ้นมาแล้ว แต่ยังขาดเพียงแต่องค์ประกอบสำคัญ เช่นลูกตา และลายตามตัวเท่านั้นนะครับ หากเราคลิกเลือกยกเลิกในส่วนของภาพที่นำมาใช้เป็นต้นแบบออก เราก็จะเห็นนะครับว่าโลโก้ของเรานั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เราได้กำหนดรายละเอียดของตัวโลโก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นตัวช้างนะครับ ต่อไปเราก็จะมากำหนดรายละเอียดที่เหลือกัน นั่นก็คือภาพลูกตาและลายของงวงกันนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้ให้เราเปลี่ยนการทำงานไปอยู่ที่ Layer Detail หลังจากนั้นให้เราทำการปิด Layer Cutout และ Line Art ออกนะครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบของภาพต้นแบบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ให้เราใช้เครื่องมือที่ใช้ในการลากเส้นโค้งนะครับ ลากในส่วนของบริเวณหัวช้างก่อน ซึ่งเมื่อเราลากลงไปแล้วนั้น ให้เราทำการกำหนดสีพื้น โดยเรานั้นจะกำหนดให้เท่ากับสีดำนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าในส่วนนี้ยังเป็นเส้นตรงอยู่ เราสามารถใช้เครื่องมือ Match Tool กำหนดรูปแบบของภาพนี้ได้นะครับ ซึ่งให้เรานั้นทำการปรับค่าได้ตามต้องการ ขั้นตอนต่อไปให้เรานั้นทำการสร้างภาพลูกตาช้างนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างพื้นที่วงกลมนำมาลากบริเวณนี้นะครับ ภาพที่ได้นั้นจะมีลักษณะเป็นวงกลมคล้ายกับภาพลูกตาช้างนะครับ ซึ่งเรานั้นก็สามารถทำการกำหนดค่าความกว้างและความสูงได้ตามต้องการ หลังจากที่เรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มโอเค ต่อมาเราก็จะมาเริ่มในส่วนของลายของงวงช้างกันนะครับ ซึ่งให้เรานั้นทำการลากได้ทันที และกำหนดสีพื้นนะครับ ให้เป็นสีดำ ภาพต่อไปนี้ผมก็จะขอยกตัวอย่างจากรูปภาพที่ผมได้ทำการตกแต่งในส่วนของบริเวณหัวช้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายต่อไป และจากภาพนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างที่ผมได้ทำการตกแต่งรายละเอียดต่างๆไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราจะเห็นนะครับว่า รายละเอียดต่างๆนั้น เราจะสร้างมาจากรูปภาพซึ่งจะใช้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ แต่จากในส่วนนี้ผมได้ทำการเปิด layer Line Art และ Cut Out ไว้เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้เรานั้นเห็นถึงส่วนประกอบของโลโก้ต่างๆได้อย่างชัดเจน ต่อไปเราก็จะมาใส่รายละเอียดที่เหลือกันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัวอักษร ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือ พิมพ์ตัวอักษรตามที่เราต้องการ จากตัวอย่างนี้ผมก็จะขอพิมพ์คำว่า ปางช้างอารีนานะครับ และในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อความที่ผมได้พิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดฟอนต์และขนาดตัวอักษรได้ โดยการคลิกขวา เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อเลื่อนเมาส์ลงมานั้น จะมีคำสั่งฟอนต์ซึ่งจะให้เรานั้นสามารถเลือกฟอนต์ต่างๆ ได้ตามต้องการ ในส่วนล่างคือไซส์จะให้เรานั้นสามารถกำหนดขนาดต่างๆนะครับ ได้ตามต้องการเช่นกัน ต่อมาผมจะขอพิมพ์ประโยคต่อไปเลยนะครับ ซึ่งผมจะขอพิมพ์ว่า Welcome to Thailand และจากตัวอย่างนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมได้พิมพ์ไว้เสร็จแล้ว ในขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการปิดในส่วนของ layer ตัวสุดท้ายกันนะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นเห็นถึงองค์ประกอบของโลโก้ของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เรานั้นทำการสร้างโลโก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานั้นทำการเซฟนะครับ โดยในขั้นตอนเซฟนั้น ให้เราไปที่เมนูไฟล์ หลังจากนั้นเลือกที่คำสั่ง Export ซึ่งจากการเลือกคำสั่ง Export นี้ เราจะสามารถเซฟเป็น .jpg เพื่อนำไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานั้นต้องการเซฟเพื่อทำการแก้ไข เราก็สามารถทำได้ โดยการคลิกที่คำสั่ง Save As ในเมนูไฟล์ จะเห็นนะครับว่านามสกุลของไฟล์ที่ได้จากโปรแกรม Adobe Illustrator นั้นจะเป็น .ai และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของการสร้างโลโก้แบบภาพสีเดียวนะครับ ซึ่งสร้างจากภาพจริง ในการสร้างโลโก้จากเทคนิคนี้นั้น เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถสร้างโลโก้ในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ